คือ นี่ว่าวันนี้จะไม่มี คนมาสวดมนต์ซะแล้ว นี่ว่าไปลอยกระทงกันหมด แต่ก็เป็นเรื่องดี ดีมากๆเข้าไปลอยกันตามประเพณี แต่เรามาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมนี้ไม่ใช่ประเพณี แต่เป็นสิ่งที่ เกิดจากความศรัทธา เกิดจาก ความต้องการ ที่จะรู้ความจริงแห่งชีวิต ยอมเสียสละ ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แบบ ชาวโลก ถือว่าเป็นผู้ที่ มีปัญญา และจะเพิ่มเติมปัญญาให้มากขึ้นอีก โลกเขาลอยกระทง ลอยวัตถุ จะประดิษฐ์ประดอย กระทงให้สวยงาม แค่ไหนเพียงไร ก็เป็นเรื่องของโลกเขา แต่ผู้ปฏิบัติธรรม เรามาลอย ลอยนามธรรม ลอยบาป ลอยสิ่งไม่ดีลอยกิเลสตัณหา ให้มันพ้นไปจาก จากจิตใจของเรา ถ้า กิเลสตัณหา เราไม่ลอยออกไปไม่ทิ้งไป มันก็ยังอยู่ในเรา ก็ทำให้เราเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป อะไรที่จะทำให้เราทุกข์ เราลอยทิ้งไปเสีย อะไรที่จะทำให้จิตใจของเราเศร้าหมอง ลอยไปเสีย ทิ้งไปเสีย อาจจะมองเห็นยากหน่อยเพราะมันเป็นนามธรรม แต่ก็เชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถ ของเราเราท่านท่านทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ มนุษย์ถ้าจะทำอะไรตั้งใจจะทำจริงๆเชื่อว่าทำได้ เราอย่าดูถูกตัวเอง เราเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าก็เป็นมนุษย์ ครูบาอาจารย์พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็เป็นมนุษย์ ท่านลอยบาปลอย กิเลสตัณหาลอยสิ่งที่ ทำให้จิตใจของท่านเศร้าหมอง ลอยไปหมดทิ้งหมด ก็ลอยจากความเป็นมนุษย์ของท่านนั่นแหละ เราก็มาลอย แบบเดียวกับที่พระพุทธเจ้าลอย บาป ลอยอกุศลลอยกิเลสตัณหาลอยเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวง ด้วยข้อปฏิบัติ ถ้าพ้นจากข้อปฏิบัติแล้วมันลอย กิเลสตัณหาลอยเครื่องเศร้าหมองไม่ได้ ยิ่งไปลอยแบบโลกโลก ก็ยิ่งเพิ่ม กิเลสตัณหา เพิ่มความหลงขึ้น มากขึ้นอีก ยิ่งลอยยิ่งเพิ่มกิเลสตัณหาเพิ่มความสนุกสนาน ต้องลอยแบบ ข้อปฏิบัติ ไม่เสี่ยง ไม่เป็นอันตรายอะไร ไม่ต้องเสี่ยงจมน้ำ ไม่ต้องเสี่ยงทะเลาะวิวาท มีเรื่องมีราวกัน แสนจะปลอดภัย สงบในจิตในใจ มีความสุข นี่แหละ เราทั้งหลายมาลอยบาปลอยอกุศลลอยเครื่องเศร้าหมองลอยกิเลสตัณหาด้วยข้อปฏิบัติ ในวันลอยกระทงนี้ นี่แหละบูชา พระพุทธเจ้า อย่างสูงสุดเลยก็ว่าได้ ลงทุน ใช้หัวหนึ่งแขนสองขาสองนี่แหละ เป็นกระทง เอากิเลสตัณหาเอาเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงนี้ใส่ไป ลอยไป ให้พ้นไปจาก จิตใจของเรา แล้วเราลองสังเกตดู เราหลังจากที่เรา ลอยสิ่งเศร้าหมองเครื่องเศร้าหมองกิเลสตัณหาออกไปแล้ว เรามีความสุขขึ้นไหม เราสงบไหม เราเย็นลงไหม เราพิสูจน์ได้ ความสุข จากการ กำจัด กิเลสตัณหาเครื่องเศร้าหมองในจิตในใจออกไปนี่ เราพิสูจน์ได้ เหมือนกับความโกรธ มันร้อน มันเผาจิตเผาใจของผู้โกรธนั้น เราสังเกตเราก็รู้ ว่าเราทุกข์มากๆเวลาโกรธ แต่ถ้าเราลอย ความโกรธนั้นออกไป หรือกำจัดความโกรธนั้นออกไปจากจิตจากใจเราได้ เรากลับเย็นลง เรามีความสุข เพิ่มขึ้น นี่เราพิสูจน์ได้ เนี่ยธรรมะคำสอนของพระเจ้า พิสูจน์ได้ ไม่ใช่ให้เชื่อ โดยไม่มีข้อพิสูจน์ไม่ใช่ ต้องพิสูจน์ได้ เรามาพากันพิสูจน์ พิสูจน์มันทุกวัน อะไรที่มันเกิดขึ้นมามากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราพิสูจน์ได้ ถ้าเราเห็นสักแต่ว่าเห็น สิ่งที่เห็นนั้นไม่สามารถ ทำอะไรเราให้เราวุ่นวายเป็นทุกข์ได้ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เราไม่ไปปรุงแต่ง อยากเกิดเกิดไป อยากแสดงอะไรก็แสดงไป เราเฉยๆเสียอย่างเดียว ไม่ให้ค่ากับสิ่งที่เห็น เห็นสักแต่ว่าเห็นเท่านั้น เราไม่เดือดร้อน เห็นด้วยกันทั้งนั้นแหละแต่เราไม่เดือดร้อน แต่ใครจะเดือดร้อนก็ช่างแต่เราไม่เดือดร้อนเพราะเราเห็นสักแต่ว่าเห็น เราเชื่อพระพุทธเจ้า เราปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ยินก็เหมือนกัน เราไม่ปรุงแต่ง เออได้ยินแล้วจะชื่นชมหรือจะนินทาว่าร้าย ได้ยินแล้ว ก็ไม่ไปปรุงแต่งอะไร ทิ้งมันไปได้ยินแล้วทิ้ง ได้ยินแล้วเฉยไม่ปรุงแต่ง ก็ทำอะไรเราไม่ได้อีกนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยจึงว่า เรามาลอย บาปลอยอกุศลลอยกิเลสตัณหาลอยเครื่องเศร้าหมอง ลอยมันออกทุกวัน ลอยมันไปทุกวัน ลอยกระทงของเราเนี่ยลอยได้ทั้งปี ไม่ต้องตามประเพณีว่าปีละครั้ง พอเรายังมีความทุกข์อยู่จะเก็บมันสิ่งเศร้าหมอง เก็บกิเลสตัณหาเอาไว้ทำไม ไว้ลอยปีหนึ่งเขาเอาออกครั้งหนึ่งตาย เครื่องเศร้าหมองกิเลสตัณหาอัดแน่นอยู่ในจิตในใจ มันจะตายซะก่อนแล้ว พอจะครบปีถึงมาลอยออกไป ลอยทิ้งไป มันรอไม่ได้ อย่าไปรอมัน ยิ่งรอมันยิ่งเพิ่มนะมันไม่ใช่จะลดลง ตามันเห็นรูปทุกวันหูฟังเสียงทุกวันจมูกดมกลิ่นลิ้น ลิ้มรสกายสัมผัสทุกวัน กิเลสมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเราไม่รู้ตัว มันเคยชิน นั้นเพื่อความไม่ประมาท เราลอยมาทุกวันลอยทุกวันเหมือนกับเราสวดมนต์ทุกวันนี่แหละนั่งสมาธิทุกวันเดินจงกรมทุกวัน พิจารณาธรรมะทุกวัน อยู่ที่ไหนก็มีข้อปฏิบัติอยู่ทุกวันอยู่บ้านก็มีข้อปฏิบัติอยู่วัดก็มีข้อปฏิบัติ นี่นะเรากำลัง จะลอยบาป ลอยอกุศลลอยกิเลสตัณหา ให้มันพ้นไปจาก จากจิตจากใจของเรา ให้มันเกิดขึ้นหนึ่งเราลอยสอง ดูซิว่ามันจะหมดไหมล่ะ เกิดขึ้นสองเราลอยสามลอยสี่ เอามันอย่างนั้น ดูซิว่ามันจะหมดไปไหม มันต้อง ต้องเล่นกันแบบนี้ ไม่งั้นสู้ กิเลสตัณหาไม่ได้ มันสารพัด ที่จะหลอกลวงบีบคั้นต้มตุ๋นเรา ให้เราคล้อยตามวิธีการของเขา คือจะให้เราหลง หลงสิ่งที่เขาเกิดขึ้น แต่ธรรมะของพระเจ้านี้ทำให้เรารู้ เราจะอยู่ยังไงอยู่อย่างหลงหรืออยู่อย่างรู้ดีกว่า ที่ทุกข์อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่รู้ ทุกข์เพราะหลง หลงรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส เนี่ยแหละทุกข์เพราะสิ่งเหล่านี้ ต้องแสวงหาตะเกียกตะกาย จากสิ่งที่เราหลงทั้งหลาย ถ้าเรารู้ เราก็ไม่ต้องตะเกียกตะกายให้เหน็ดเหนื่อยยุ่งยากทุกข์ยาก กับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ก็อยู่อย่างพอเพียงไม่ตะเกียกตะกาย ไม่เหน็ดเหนื่อย เป็นผู้ที่พอดี อยู่อย่างรู้อยู่อย่างพอดี ถ้าอยู่อย่างหลงไอ้คำว่าพอดีมันไม่มีหรอก ไม่ขาดก็เกิน ที่เราสวดบทธรรมจักรไปกับปวัตนสูตรไปเนี่ย มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางคือความพอดี ไม่ยิ่งไม่หย่อน ไม่เกินไม่ขาด ที่มันเกินมันขาดมันเกิดจากความปรุงแต่ง จะเป็นส่วนมาก หรือทั้งหมดก็ว่าได้ จะหยิบจะจับอะไร มีแต่เรื่องปรุงแต่งเท่านั้น ด้วยอำนาจของกิเลส ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันเป็นกิเลส เราก็นึกว่าเราเป็นผู้ต้องการหรือเป็นผู้ไม่ต้องการ ดังนั้นจะต้องรู้จักเรา ปฏิบัติธรรมคือการรู้จักเรา เราจะได้เห็นอะไรมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา มิตรหรือศัตรู ที่อยู่ใน ในเราเนี่ยในจิตใจของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่า มีแต่มิตรอย่างเดียว ไม่ใช่มีแต่บัณฑิต มันมีศัตรูมีพาลอยู่ในเราด้วย งั้นเราเชื่อแบบไม่พิจารณา พอเห็นแล้วเราก็เชื่อแหละ เราไม่รู้ว่าเชื่อบัณฑิตหรือเชื่อคนพาล เชื่อมิตรหรือไม่เชื่อศัตรูเราไม่พิจารณา คนพาลหรือศัตรูก็พาเรา เสียหายไปแล้วเพราะไปเชื่อ เนี่ยเพราะเราไม่รู้จักเรา เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักเราให้ดี ดีกว่ารู้จักคนอื่น ไม่จำเป็นเลยที่จะรู้จักคนอื่นแต่ ตัวเราเองนี่จำเป็นมากๆที่ต้องรู้จักเรา การรู้จักเราเราจะได้แก้ไขเราว่าเรามีข้อบกพร่องอะไรเราขาดเราเกิน พอรู้แล้วเราแก้ไขได้ ทำให้เราพอดี ที่มีปัญหากระทบกระทั่งกัน พอไม่รู้จักตัวเอง ไม่สามารถที่หยุดยั้งตัวเองได้ ไม่สามารถเอาชนะตัวเองได้ คิดแต่ชนะ คนอื่นผู้อื่น มันจึงเกิดปัญหาขึ้นมา นั้นถ้าตัดปัญหาที่จะให้เกิดปัญหาขึ้น ให้สนใจที่จะรู้จักเราเอาชนะเราอยู่เสมอ หน้าที่แต่ละวันแต่ละวันของผู้ปฏิบัติธรรมนี้ คือการรู้จักตัวเองเอาชนะตัวเองเท่านั้น กระแสโลก เขาจะ สร้างเรื่องอะไรขึ้นมาเพื่อมีการแข่งขันกันเอาชนะกัน ก็นั่นมันก็เรื่องของของโลกเขาเป็นอย่างนั้น เขาคิดได้เท่านั้นนะ คิดแต่เรื่องที่แข่งขันกันเอาชนะกัน ถ้าเราไปคล้อยตามโลกเราก็อยากจะเป็นผู้ชนะกับเขามั่งลืมไปว่า ผู้ที่ชนะ ที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญคือชนะตนเอง เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าแต่เรากลับเดินตาม ตามโลกตามกิเลส เราจึง ออกจากทุกข์ไม่ได้ ให้ลอยกระทงเป็นร้อยปีก็จะทุกข์ไม่ได้ แต่ถ้าเรา ลอยบาปลอยอกุศล ลอยเครื่องเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงลอยกิเลสตัณหา ที่อยู่ในจิตในใจของเรา ลอยออกไปลอยออกไปลอยมาทุกวันลอยให้หมด นี่เราออกจากทุกข์ได้ พระราชา ในสมัยพุทธกาล ตอนเป็นพระราชายังไม่ได้บวช ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์คำว่า สุข หนอ ไม่เคยตรัส แต่พอมาบวชแล้วบรรลุเป็นพระอรหันต์อยู่โคนไม้ อุทานว่าสุขหนอ ทำไมจึงอุทานว่าสุขหนอ ก็เพราะว่า ท่านลอยบาปลอยอกุศลลอยกิเลสตัณหาลอยเครื่องเศร้าหมอง ออกไปจากจิตจากใจของท่านหมดแล้ว ทุกหมดแล้ว จึงอุทานคำว่าสุขหนอสุขหนอ ใช่ไหมขณะเป็นพระราชา น่าจะมีความสุขมากกว่าใครๆกลับไม่มี คำว่าสุขหนอออกมาจาก พระโอษฐ์ท่าน แต่พอมาอยู่โคนไม้ เป็นพระอรหันต์ ลอยกิเลสตัณหาออกไปจากจิตจากใจท่านหมดแล้ว คำนี้มันมาเอง เราก็เหมือนกัน ถ้าอยากจะสุขหนอ ก็ลอยกิเลสตัณหาของเรา ทุกวัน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 ด้วยข้อปฏิบัติอย่างนี้แหละ เขาจะไปสนุกสนานเพลิดเพลินกันตามภาษาโลก เราก็เพลิดเพลินของเรา เพลินด้วยข้อปฏิบัติของเราสวดมนต์ไหว้พระภาวนา เราก็เพลินได้ เราไม่จำเป็นที่ต้องทำเหมือนชาวโลกเขาก็ได้ เราทำแบบเราทำแบบที่พระพุทธเจ้า ทรงสอนทรงสรรเสริญ ให้พอใจ เดินตามนักปราชญ์บัณฑิตตอนเดินตามจอมปราชญ์นี่ให้พอใจ ทำความพอใจเอาไว้ เป็นความภาคภูมิใจ ภูมิใจที่เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า หรืออยากจะภูมิใจที่เป็นลูกศิษย์ของกิเลสตัณหาของมาร อันนี้ต้องเอาไปคิดไปพิจารณา ดักคอกิเลสตัณหาเอาไว้ ดักคอมารเอาไว้ เราเป็นลูกศิษย์ใคร ดักคอมารไว้ เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พุทโธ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  นี่คือเครื่อง ยืนยันเราประกาศว่าเราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า พุทโธก็หมายถึงพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นกิเลสตัณหามารทั้งหลายที่จะมา มาสอน มานำพามายุยงส่งเสริมอะไรก็แล้วแต่ เราได้ประกาศว่าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้ว เราจะไม่เดินตามกิเลสตัณหาเดินตามมาร ดักคอเอาไว้อย่างนั้น มันต้องหาอุบาย มารมันจะเล่ห์เหลี่ยมขนาดไหนก็ช่าง เราก็ใช้อุบายต่างๆที่ จะเอาออกมา ที่จะต้านกิเลสเอาไว้ได้ เอามาใช้ เราต้องฉลาด ฉลาดหาอุบายต่างๆได้ยินได้ฟัง อุบายต่างๆจากครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ ท่านทำอย่างไร ท่านเอาชนะกิเลสตัณหา ของท่านได้อย่างไร เอามาใช้ ท่านไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์เมื่อไหร่ ยินดีที่ เราเอามาใช้ได้ซ้ำไป สู้กับกิเลสสู้กับมารนี่มันต้องหมุนติ้ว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 อยู่ตลอดเวลา อย่าเชื่องช้าแช่เชือน เลื่อยเปื่อย มันสู้กิเลสตัณหาไม่ได้หรอก จิตมันต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา ปลุกจิตปลุกใจให้ตื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะกิเลสตัณหามันมันพร้อมเกิดได้ทุกการทุกสถานที่ ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยเลย ที่จะ พ้นจากอำนาจของกิเลส อยู่วัดก็ไม่ปลอดภัย ขนาดอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าก็ยังไม่ปลอดภัยเลย เทวทัตยังแสดงกิเลสตัณหาออกมา ให้เห็นอยู่ ดังนั้นจะต้องมีความสำรวมระวังมีสติ อยู่ที่ไหนก็มีสติ ให้สติคอยคุ้มครองสติเป็นธรรมคุ้มครองโลกคือคุ้มครองกายวานาคือความสอบนี่แหละ สรุปว่า วันนี้ เรามาลอย ลอยกิเลสตัณหา ลอยเครื่องเศร้าหมอง ที่ทำให้เราทุกข์ ลอยออกไปได้มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เราได้ลอยแล้ว เราได้แสดง ตัวว่าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า เราทำดีที่สุดแล้ววันนี้ ถ้ายังมีพรุ่งนี้อยู่อีกสำหรับเราเราก็จะทำอย่างนี้อีกเราก็จะลอยกิเลสตัณหาของเราอีกด้วยข้อปฏิบัติของเราอีก พอเราทำอะไรที่ มันทวนกระแสโลก ที่เขาตามกัน ไปเป็นแถวๆเราเราทำ ด้วยความกล้าหาญเราทวนด้วยความกล้าหาญ มันจะเกิดพลังขึ้นมา มันได้กลิ่นของผู้ชนะหรือชัยชนะ การทวนกระแสโลก ทวนบ่อยๆทวนบ่อยๆมันได้กลิ่นชัยชนะอยู่ แต่ถ้าตามกระแสโลก อยู่ตลอดเวลา ไอ้คำว่าชัยชนะไม่ต้องไปพูดถึง มันแพ้อยู่ตลอดเวลามันยอมที่โลลากอยู่แล้วเขาจะลากไปไหนก็ไปลากไปไหนก็ไป นั่นหรืออาการของผู้ชนะไม่ ถ้าโลกเขาลากไปเราก็ตามไปกับโลกนะนั่นคืออาการของผู้แพ้ งั้นฝึก ให้เราเป็นผู้ชนะให้ได้ทุกวันทุกวัน เล็กๆน้อยๆ ก็ถือว่าชนะ ทาน เราทำทานนี่เราก็ชนะความตระหนี่ทีเดียวแล้วทานเล็กๆน้อยๆให้เล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเราชนะความตระหนี่ทีเดียวของเรา ศีลก็เป็นผู้ชนะ นั่งสมาธิเดินจงกรมก็เป็นผู้ชนะ ถ้าอยากเป็นผู้ชนะชนะกิเลสตัณหาของเรานี้ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้งทานศีลภาวนา มันจะได้กลิ่น ของผู้ชนะหรือชัยชนะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกลิ่นมันจะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น ซ้อมเอาไว้ ซ้อมการเป็นผู้ ชนะและชนะเลิศ เอาไว้ และสักวันหนึ่ง หรือสักชาติหนึ่งอันใกล้นี้ เราอาจจะชนะเด็ดขาด ก็ได้ อ่ะหมดเวลาเลิกกันเท่านี้